ตอนนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยที่ได้ รับประทานอาหารนะครับซึ่งเป็นเมนูประจำในราชสกุลทินกรนะครับเรามีเมนูเออกระเลิกมากเลยเออแนะนำให้พี่ทานอะไรก่อน
ครับอ่าแนะนำให้ทานปลาปั้นก้อนก่อนครับ
อ่ะปลาปั้นก้อน
ครับอันนี้ก็จะเป็นเอ่อเมนูประจำบ้านทินกรของเราเหมือนกัน
อ่ะ พี่ขอใช้อนุญาตแบ่งครึ่งนะ
ลอง เชิญเลยครับ
อ่ะปลาปั้นก้อนแล้วนะครับปลาปั้นก้อนนี่ มันคืออะไรอ่ะ
อ่ามันเป็นอาหารที่ทางฝรั่งเขาเรียก croquet อะครับ
อ๋อโครเก้โอ้ท่านผู้ชมแหวกให้ดูก่อนอ่า
ครับ croquet <chuckles>
นี่ หลักๆคืออะไรมั่ง
มีปลากระพงนะครับมันฝรั่ง
อ๋อนี่ที่นี่บ้านนี้ใช้มันบากระพง
ใช่ครับ
มันฝรั่งบดแล้วก็เอาแครอทหั่น
ครับ เอ่อแครอทหั่นเป็นเต๋า
โอเค
แล้วก็มีเอ่อหอมใหญ่สับ
อ๋อ
แล้วก็มีนมสด
โอเคหวานแล้วก็นมสด
ครับ ครับ
เนย
เนยผัดเป็นแทนน้ำมัน
เนย ผัดลงไปเลย
ครับแล้วก็
ปลากระพงเอามาทำอะไรนึ่ง
ปลากระพงเอามานึ่งก่อน
แล้วก็
เอาแล้วก็แกะเอาแต่เนื้อ
แกเอาแต่เนื้อไม่เอาก้าง
ครับไม่เอากากตำเอาฟู
โอ้โหตำจนฟู
ตอน
โอ้โหนี่ต้องขอชิมหน่อยเถอะเพราะว่าที่บ้านเนี่ยนะ
ครับ แล้ว
อันนี้บ้านที่เขาเขาเป็นราชสกุลเขาก็ใช้ปลากระพงของเราเป็นไพร่เลยใช้ปลาช่อน
ช่อน <chuckles> อร่อยคนละแบบครับ
ดีรับกับซอสไก่งวงก็จะชูรส
<chuckles>
เออ
ครับ
และที่ขาดไม่ได้นะฮะนี่ครับ ซอสตราไก่งวงนะครับ ซอสเปรี้ยวสูตรหนึ่งรสดั้งเดิมนะครับอันนี้ ก็เหยาะเอาไว้นี่อย่างนี้นะครับ นี่เหยาะลงมาเลยอย่างนี้ไม่ต้องกลัว จริงๆมีวางขายที่ไหนมั่งอะพี่ก๊อฟ
จริงๆตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปก็หาได้ครับ
โอ
ห้รือจะอ่า Facebook โดยตรงก็ได้ครับ Facebook Page
Facebook จะพิมพ์ให้ท่านผู้ชมแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ โทรตรงเข้ามาเลยสั่งเอาแล้วเดี๋ยวชิมก่อน
ชิมก่อน
ครับ
คำนี้เนี่ยนะเมื่อกี้ชิมเปล่าๆก็อร่อยแล้วนะ ชิมเปล่าๆแล้วอันนี้เป็นสูตรดั้งเดิมก่อนนะฮะสูตรดั้งเดิม
สูตรดั้งเดิมจะมีความหวานปลาแรมครับอาจารย์ ในตัวซอส
อร่อยมากเลยมันมีเปรี้ยวนี่แหละอร่อยตรงนี้
ครับ
รสเข้มข้นอร่อยเลยอ่ะ
จริงๆแล้วแล้วแต่คนจะถูกลิ้นรสชาติไหนแต่จริงๆ
ใช่ครับ แล้วแต่คนจะนิยม
อืม
คือที่ตอนทำสูตรสองมาเนี่ยคือคุณย่าชวีน้องคุณหม่อมหลวงเงียบเนี่ย
อืม
อยากจะให้มีรสชาติที่เอ่อใช้แบบทานกับไปส่วนใหญ่ไปหมักนะไปหมักทานกับสเต็กทานกับอะไรที่ที่มันเข้มข้นมากขึ้น
ครับได้มา
อืม
ก็เลยทำแต่จริงๆผมชอบทั้งคู่นะ
ใช่
ที่ทานมาก็
จะทำบาร์บีคิวทำอะไรก็ตามก็ได้
ใช่ แต่ดีสุดอะทานกับไข่ดาวเช้านี่คือต้องสะต้องมี
เออ perfect เลยใช่
<laughs> ขาดไม่ได้
จานต่อไปกินอะไรดีอ่ะ อันนี้น้องโอ๊คต้องกินนะเนี่ยเพราะว่าพี่ไม่กินเนื้ออ่ะ
อ๋อครับได้
อ่ะที่ตักให้อันนี้คืออะไรนะ
ผัดกะเพราเนื้อ
กะเพราเนื้อ
ผัดกะเพราเนื้อ
เลยครับ
ครับแต่แต่ตอนที่ที่เอ่อลองทำกันที่บ้านเนี่ยชอบทำอาหารนะอาจารย์แล้วก็เอ่อทานเนื้อทานหมูกันกะเพราเนี่ยเป็นเมนูที่ในครัวเรือนโปรดกัน อืม
อร่อยเนาะ
ครับกลิ่นซอสก็จะตีขึ้นมา
เออ กลิ่นซอสตีขึ้นมาเลยอู้ตายแล้วเสียดายเราไม่ได้กินเนื้อนะฮะก็เลย
ครับผม
ต้องให้มีคนชิมแทนอาจารย์ต่อไป
อืมเป็นยำส้มฉุนครับส้มฉุน
นะครับ เออยำส้มฉุน อันนี้อธิบายก่อนเลยตักไม่อยากตักเลยเพราะเสียดายกำลังสวยมากเออ
<laughs> คืออันนี้เป็นตำรับของที่บ้านเนี้ยครับตั้งแต่ต้นสกุลเลยนะครับก็จะมีเอ่อมะม่วงนะครับเอามาฝานเป็นแผ่น
มะ อ่าท่านผู้ชมครับมะม่วงเราใช้มะม่วง
มะม่วงที่ออกเอ่อมันๆหน่อยอะครับ
อ๋อมะม่วงออกมัน
มันไม่เปรี้ยวมากไม่เปรี้ยวมาก
โอเคมะม่วงดิบนะ
ครับมะม่วงดิบฝาน
โอเค
อืม
เสร็จปุ๊บเราเอาทำหมูหวานนะครับคลุกกับมะม่วง
อืม เอออันนี้มะม่วงดิบวะมันเนี่ย
ครับ
เหมือนมะม่วงมันนะอืมจากนั้นทำหมูหวาน
ครับ ทำหมูหวาน
โอเค โอ้ปลาดุกฟูของเขานี่มันฟูจริงๆนะนี่ปลาดุกจริงๆไม่ได้เป็นแป้งนะ
ครับปลาดุกสับ
ท่านผู้ชมครับยำส้มฉุน อืม สูตรของ ราชสกุลทินกรหอมอร่อยมาก หมูหวานอยู่ข้างล่าง นะหมูหวานมันออกมาคลุกกับมันมะม่วง
อืม
แล้วก็ ความกรอบกรุบของเอ่อ
ปลาดุกฟู
ปลาดุกฟูแล้วก็ตัดรสด้วยพริกแห้งนิดหนึ่ง หอมเข้ากันมากเลยนะครับ หอมเข้ากันมาก อืม
ดูรับประทานน่าอร่อยมาก <laughs>
อืม ปกติกินอาหารนี่นะถ่ายรายการถ้าอร่อยจริงๆถึงจะกินเบิ้ล <coughs> เอาเอาไหน
อันนี้ เป็นไก่อบ
ไก่อบ
อบด้วยซอสไก่งวงเนี่ยครับ
ไก่อบด้วย ซอสไก่งวงนี่แหละนะครับไก่อบด้วยซอสไก่งวงเอาสักนิดจริง
เนื้อร่วนยุ่ยมาก
ๆโอ้โหมันล้วนเลยเนี่ยเนี่ยโอ
นี่อบ้ในหม้อ Dutch Oven นะครับ
อันนี้ใหญ่ๆไปเลยละแล้วใจ อ๋อแล้วนานไหมเนี่ยอบอยู่นานไหม
ประมาณสองชั่วโมงครับอาจารย์แต่ว่าหมักไอ้ไก่เนี่ยเราต้องหมักไว้ก่อนหนึ่งคืน
อ๋อโอเค
ผมหมักไว้ก่อน
หมักด้วยซอสซีอิ๊วนี่แหละ
หมักด้วยซอสไก่งวงแล้วก็มีเนยด้วย
อืม
ให้มันชุ่มฉ่ำ
หอมซอสมากเลยนะ
ใช่
อันนี้ให้ที่หนึ่งนะ
โอ้ขอบคุณครับ
สูตรเอ่อสูตรนี้แต่อันนี้มหัศจรรย์ที่สุด อันนี้เป็นจานมหัศจรรย์อันนี้เป็นจานที่หนึ่งอันนี้เป็นจานรำลึกอดีต
อืม
<laughs> สมัยวัยเด็ก
ครับ
แล้วก็ กุ๊กช็อปนี่สีลมภัตตาคาร
อืม
กินกันมาตั้งแต่เด็กนะ
ใช่ใช่
สีลมภัตตาคารเนี่ย ท่านผู้ชมครับ กุ๊กช็อปนี่ก็จะเป็นซี่โครงหมูอันนี้มาทั้งซี่แล้วมั้ง
ทั้งซี่ทั้งซี่เลยครับ
ยกทั้งซี่ ซี่โครงนะฮะท่านผู้ชมครับแล้วก็มากับไอ้ถั่ว
ถั่วลันเตา
ถั่วลันเตานะฮะ
น้ำเกรวี่
มันเป็นกุ๊กช็อปจริงๆนะมันต้องเป็นกุ๊กจีนเท่านั้นนะ ในสมัยโบราณเนี่ยนะกุ๊กชาติไหนก็ทำอร่อยไม่เท่ากับกุ๊กจีน
อืม
อืม ซี่โครงหมูก็ล้วนมากเลย
ครับ
อันนี้มีพรสวรรค์ในเรื่องการทำอาหารมากเลย
เขาชอบมากเขาชอบ
ครับ
ใช่ไหม
มาก
คืออย่างที่บ้านเราก็มีสูตรตั้งแต่บรรพบุรุษมาหลายสูตรนะครับอาจารย์ก็เห็นว่าถ้าเกิดปล่อยไว้ก็เสียดายไม่อยากให้สูญไปครับก็เลยพยายามรักษาไว้ทำเป็นงานอดิเรก
อืม เสียดายสูตรแน่ ไม่แล้วทำไมไม่เปิดร้านเลยล่ะ
<laughs>
ให้มันเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะ
ตอนนี้ยังสนุกกับการทำเป็นงานอดิเรกอยู่ครับอนาคตก็อาจจะขยับขยาย
โอ้ไม่ไม่สนุกอ่ะ เปิดเป็นร้านจะสนุกกว่าอีกนะ
<laughs> ครับ
เหมือนช่วงโควิดเนี่ยนะพี่ เปิด chef's table ที่บ้านนั่นนะก็เปิดเป็น chef's table สิ
ครับ
วันไหนเราว่าเราอยากทำเราก็บอกว่าไม่ว่างวันไหนเราไม่อยากทำเราก็บอกแขกเต็ม
อืม
ครับ แต่ถ้ายังไงอาจจะขอความรู้จากอาจารย์เรื่องนี้
มาเปิด chef's table นี่แหละแล้วกิน outdoor พอแล้วอย่างเงี้ยสวยๆ
<laughs> ครับ
สวยงาม
ใส่ซอสแล้วชนะเลิศจริงๆ
ครับ
ใช่
ท่านผู้ชมครับจริงๆแล้วเมนูบ้านนี้เนี่ยนะ ขาดซอสสองตัวนี้ไม่ได้เลยนะสูตรดั้งเดิมกับสูตรเข้มข้นสูตรหนึ่งสูตรสองนะครับซอสไก่งวง ทุกท่านก็ติดต่อเข้ามาเอง
อาจารย์ขออนุญาตครับอาจจะมีไอศครีมซอสไก่งวงให้ชิมด้วยครับ
อืมยังไม่จบเหรอ
<laughs> ไม่จบครับสักครู่นะครับ
อืมมา ได้แล้วนะครับ ยังมีของหวานตบท้ายอีกนะครับท่านผู้ชมครับนี่ Brown Butter Caramel
คาราเมลซอส
ครับ
นะครับ Kraft and Cone เนี่ยเนี่ยยี่ห้อตรงนี้ ยี่ห้อ Kraft and Cone
ครับ
มันต้องได้ลองนะ
ต้องลอง
มันต้องได้ลองเพราะไอศครีม ซอสไก่งวงเนี่ยมันตื่นเต้นมากเลย เริ่มต้นฉันต้องกินที่ฝาก่อนเป็นโรคจิตเนี่ยมะพร้าวมะพร้าวต้องกินที่ฝาหมดเลยพ่อแม่ตบปากทุกที เพราะบอกว่า เนื้อมะพร้าวที่ฝาเนี่ยเอาไว้ให้หมากินจะได้เฝ้าสวนปากเปราะกินแล้วปากเปราะ ที่ปากเปราะอยู่ทุกวันนี้สงสัยเพราะกินมะพร้าวฝาเนื้อมะพร้าวที่ฝามะพร้าว
อืม
เราจะได้รสเปรี้ยวนิดๆนะ
ใช่ครับ
ติดอยู่ที่ปลายลิ้นน่ะ
ที่ปลายลิ้น
นิดๆที่ปลายลิ้น แต่กลิ่นกลิ่นจะไม่จัดนะ
มีความรู้สึกว่าไปกับคาราเมลได้ค่อนข้างดี
กลิ่นมันไปกับคาราเมลใช่
ใช่ กลมกล่อม
อืม